เออ เคยได้ยินเรื่องผีห้องน้ำฮานาโกซังป่ะ เล่ากันว่าถ้าไปเคาะประตูห้องน้ำหญิงห้องที่สามของโรงเรียนเก่าตอนเย็นๆ แล้วถามว่าฮานาโกซังอยู่ไหม จะมีเสียงตอบกลับมาว่า อยู่จ้า แล้วผีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงแดงก็จะโผล่ออกมา ไอเราก็ซ่าไง อยากลองของ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนก็ชวนเพื่อนไปดู ไปถึงโรงเรียนโคตรวังเวง เปิดไฟฉายมือถือส่องนำทาง เดินไปห้องน้ำหญิงอย่างใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมพอถึงห้องน้ำห้องที่สามเพื่อนก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อกฮานาโกซังอยู่ไหม เงียบ พวกเราเริ่มใจเสียกำลังจะหันหลังกลับ ทันใดนั้น อยู่จ้า เสียงเล็กๆตอบกลับมา พร้อมกับประตูห้องน้ำที่ค่อยๆแง้มออก ความกล้าที่มีมลายหายสิ้น วิ่งป่าราบเลยจ้า ตั้งแต่วันนั้นมาเลิกซ่าไปเลย รู้เลยว่าบางเรื่องอย่าปากดีถ้ายังไม่พร้อมเจอดี เตือนไว้เลยนะน้อง